อ่า เคยสงสัยไหม เวลาเราเข้าเว็บ ล็อกอิน หรือทำธุรกรรมออนไลน์เนี่ย มันปลอดภัยได้ยังไง
อืม ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนเลยเนาะ
ใช่ใช่ ความลับเบื้องหลังจริง ๆ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าโปรโตคอลทางวิทยาการเข้ารหัสลับ
เหมือนเป็นข้อตกลง หรือแบบกติกาที่แอปมันใช้คุยกันเองให้มันปลอดภัย
ใช่เลย อยู่เบื้องหลังที่เรามองไม่เห็น
จริง ๆ โปรโตคอลพวกนี้มันเหมือนตัวต่อเลโก้นะ คือเอาหลักการเข้ารหัสพื้นฐานมาประกอบประกอบกัน
กลายเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ทุกวัน
ใช่ใช่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตัวต่อสำคัญสำคัญสัก 3 ชิ้น
มีอะไรบ้างนะ
ก็จะมี Transport Layer Security หรือ TLS ที่ทำให้เราท่องเว็บปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อ ตัว HTTPS นั่นเอง
ใช่ใช่ แล้วก็มี Secret Sharing อันนี้คือวิธีแบ่งความลับแบบฉลาดฉลาดหน่อย
น่าสนใจ
แล้วก็สุดท้าย Secure Multi-Party Computation หรือ MPC อันนี้คือการคำนวณข้อมูลร่วมกันแบบยังส่วนตัวอยู่
โห ฟังดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
แต่ทั้งหมดก็มาจากหลักการพื้นฐานเดียวกันเนี่ยแหละ
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อน TLS อันนี้ดูเป็นพื้นฐานสุดๆ เลยเนอะสำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตตอนนี้
สำคัญมากเลย เพราะว่าอินเทอร์เน็ตยุคแรก ๆ อย่าง TCP/IP เนี่ย เขาไม่ได้สร้างมาเผื่อเรื่องความปลอดภัยเลยนะ
เอ้าหรอ ทำไมล่ะ
ก็ยุคแรก ๆ เน็ตมันเล็กมาก คนในเครือข่ายแทบจะรู้จักกันหมดมั้ง เรื่องความปลอดภัยเลยยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มีเรื่องเล่าขำๆด้วยนะ ว่าเคยส่งสัญญาณเน็ตกันผ่านรถตู้ในลานเบียร์อะไรแบบนั้น
โห จริงดิ
แต่พอเน็ตมันใหญ่ขึ้นคนเยอะขึ้น ความปลอดภัยก็จำเป็น TLS ก็เลยเข้ามาเป็นเหมือนชั้นความปลอดภัยเพิ่มบน TCP/IP
แล้วหลักๆ มันทำยังไงให้ปลอดภัยนะ ไอ้ TLS เนี่ย
หัวใจมันอยู่ที่กระบวนการhandshake ตอนเริ่มต่อกัน
Handshake จับมือ
ประมาณนั้นเหมือนแนะนำตัวตกลงกติกา เบราว์เซอร์หรือ Client เนี่ยจะบอกเซิร์ฟเวอร์ว่า เออ ฉันเข้ารหัสแบบนี้ได้นะ แบบนั้นได้นะ
แล้วไงต่อ
จากนั้นทั้งคู่ก็จะใช้วิธีการอย่างเช่น Diffie-Hellman
ยากไหมเนี่ย
หลักการมันเหมือนผสมสีนะ สมมติเรามีสีเปิดเผยสองสี เอามาผสมกันได้สีลับที่รู้กันสองคน คนนอกเห็นแค่สีตั้งต้น เดาสีสุดท้ายไม่ออก
อ๋อ เพื่อสร้างกุญแจลับร่วมกันขึ้นมา
ใช่ใช่เอาไว้เข้ารหัสข้อมูลที่ส่งหากันจริง
โอเค พอตกลงวิธีเข้ารหัส มีกุญแจลับแล้ว แต่คำถามคือเบราว์เซอร์จะรู้ได้ไงว่า คุยกับเซิร์ฟเวอร์ตัวจริงไม่ใช่เว็บปลอม
ๆ นั่นแหละ ประเด็นสำคัญเลย ตรงนี้ต้องใช้ Digital Certificate
ใบรับรองดิจิตอล
ใช่ใช่เหมือนบัตรประชาชนดิจิทัลเลย มันจะยืนยันว่า Public Key หรือกุญแจสาธารณะที่เซิร์ฟเวอร์ส่งมาเนี่ย เป็นของเซิร์ฟเวอร์นั้นจริง
แล้วใครออกใบรับรองนี้ให้
ๆ ก็ต้องเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือ ที่เรียกว่า Certificate Authority หรือ CA
CA
ใช่ ซึ่งเบราว์เซอร์เรารู้จักและเชื่อถือ CA พวกนี้อยู่แล้ว อาจจะเป็น root CA ที่เชื่อโดยตรง หรือเป็น Intermediate CA ที่แบบต้องมีการรับรองต่อๆกันมาเป็นทอด
อ๋อ เป็น chain of trust
ถูกต้อง พอเบราว์เซอร์เช็คใบรับรอง เช็คลายเซ็นดิจิทัลแล้ว โอเค เชื่อถือได้ก็มั่นใจว่าคุยถูกคน
การเชื่อมต่อก็เลยกลายเป็น HTTPS ที่มีรูปกุญแจล็อกนั่นเอง
แม่นแล้ว ถ้าใบรับรองมีปัญหา เช่น หมดอายุ หรือออกโดย CA ที่ไม่น่าเชื่อถือ เบราว์เซอร์ก็จะเตือนเราทันที
โห ไม่น่าเชื่อว่าแค่คลิกเดียวเบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนขนาดนี้
ใช่เลย นี่คือด่านแรกที่ทำให้เราท่องเว็บได้ค่อนข้างปลอดภัย
โอเค เข้าใจเรื่อง TLS ละ เหมือนเป็นตัวต่อพื้นฐานสร้างท่อส่งข้อมูลที่ปลอดภัย ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่แค่ส่งข้อมูลล่ะ แต่เป็นการเก็บหรือจัดการความลับสำคัญร่วมกันหลาย ๆ คน อันนี้คงต้องใช้ตัวต่อแบบอื่นแล้วเนาะ
ใช่เลย นั่นก็นำมาสู่ตัวต่อชิ้นที่ 2 คือ Secret Sharing
การแบ่งปันความลับ
แนวคิดมันคือเราอยากแบ่งความลับ เช่น กุญแจเข้ารหัส ให้หลาย ๆ คนช่วยกันดูแล
อืม
แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีคนมารวมตัวกันถึงจำนวนที่กำหนดก่อน เช่น ต้องมา 4 คนจากทั้งหมด 6 คน ถึงจะประกอบร่างความลับกลับมาได้
โห มีประโยชน์มากเลยนะ เผื่อแบบไม่อยากให้คนเดียวคุมความลับทั้งหมด หรือเผื่อมีใครหายไปติดต่อไม่ได้
ใช่เลย ป้องกันได้หลายอย่าง หลักการที่นิยมใช้กันก็คือ Shamir Secret Sharing Scheme
ชื่อดูยากจัง
จริง ๆ มันใช้หลักการเรขาคณิตง่าย ๆ นะ ลองนึกภาพเราสร้างสมการเส้นโค้งขึ้นมาเส้นหนึ่ง ให้มันพาดผ่านจุดจุดหนึ่งบนแกนตั้ง ซึ่งจุดนั้นคือความลับของเรา
อะฮะ
แล้วเราก็แจกพิกัดจุดอื่น ๆ ที่อยู่บนเส้นโค้งเดียวกันเนี่ย ให้แต่ละคนไปคนละจุด 2 จุดก็ว่าไป
อ๋อ ไอพิกัดจุดนี้เรียกว่าแชร์หรือส่วนแบ่ง
ใช่ พอจะกู้คืนความลับก็ต้องรวบรวมแชร์หรือพิกัดจุดพวกนี้ให้ได้อย่างน้อยตามจำนวนที่กำหนดไว้แต่แรก เช่น 4 จุด
พอได้ครบ 4 จุดก็เอามาหาว่าเส้นโค้งเดิมคือเส้นไหน
ถูกต้อง แล้วก็จะรู้ว่าเส้นโค้งนั้นตัดแกนตั้งที่จุดไหน ซึ่งก็คือความลับของเรานั่นเอง
แล้วถ้ามีจุดไม่ครบ 4 จุดล่ะ
อ๋อ ถ้ามีไม่ครบ เช่นมีแค่ 3 จุด มันจะมีเส้นโค้งเป็นล้านๆเส้นเลยที่ผ่าน 3 จุดนั้นได้ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเส้นโค้งที่ถูกต้องคือเส้นไหน ความลับก็ยังปลอดภัย
เจ๋งมาก
แต่เรือให้มันปลอดภัยมากขึ้นไปอีกจากการเดาทางคณิตศาสตร์นะ เขาจะไม่ได้ใช้สมการตรงๆ แต่จะใช้การคำนวณแบบพิเศษที่เรียกว่าโมดูโลกับเลขจำนวนเฉพาะใหญ่ๆ
Modulo
ใช่ มันจะทำให้ผลลัพธ์มันกระจายตัวแบบสุ่มๆ เดายากขึ้นไปอีก
โห นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วนะ มันเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความปลอดภัยเลย
ใช่ จากที่ต้องปกป้องจุดจุดเดียว กลายเป็นการกระจายความรับผิดชอบออกไป สร้างความยืดหยุ่นแทน
สุดยอดเลยอะการแบ่งความลับที่แบบเก็บไว้เฉยๆก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากให้หลาย ๆ ฝ่ายทำงานร่วมกัน โดยใช้ข้อมูลส่วนตัวของแต่ละคน แต่ไม่มีใครอยากเปิดข้อมูลดิบให้คนอื่นเห็นเลยล่ะ อันนี้ดู advance มาก เหมือนต้องใช้เลโกเทคนิคชุดใหญ่แล้ว
ฮ่าฮ่านั่นแหละคือโลกของ Secure Multi-Party Computation หรือ MPC
MPC การคำนวณแบบรักษาความเป็นส่วนตัว
ใช่ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากเลยนะ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่เราอยากคำนวณอะไรสักอย่างจากข้อมูลหลาย ๆ ที่ แต่ข้อมูลนั้นเป็นความลับ
เช่นอะไรบ้าง พอมีตัวอย่างไหม
มี อย่างที่เอสโตเนีย เขาใช้ MPC วิเคราะห์ว่าทำไมนักศึกษาไอทีถึงลาออก โดยเอาข้อมูลจากกระทรวงศึกษากับกระทรวงการคลังมารวมกันวิเคราะห์
แต่แต่ละกระทรวงก็ไม่เห็นข้อมูลดิบของอีกฝ่ายเลยเหรอ
ใช่เลย นั่นแหละคือความเจ๋งของ MPC หรืออย่างที่บอสตันเขาสำรวจช่องว่างค่าจ้างระหว่างเพศ บริษัทต่างๆ ก็ส่งข้อมูลค่าจ้างแบบเข้ารหัสมา แล้วระบบ MPC ก็คำนวณผลรวมออกมา โดยไม่มีใครเห็นข้อมูลของบริษัทอื่น
โห ไม่น่าเชื่อ ทำได้จริงเหรอเนี่ย
ทำได้จริง หรือแม้แต่การวัดผลโฆษณา สมมุติอยากรู้ว่าคนเห็นโฆษณาออนไลน์ แล้วไปซื้อของที่หน้าร้านจริง ๆ กี่คน
อืมอืมอยากรู้เหมือนกัน
ผู้ให้บริการโฆษณากับร้านค้าก็ใช้ MPC คำนวณหาจำนวนคนที่ซ้ำกันได้ โดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนรายชื่อลูกค้าทั้งหมดเลย
แล้วมันทำได้ยังไง เทคนิคเบื้องหลังมันคืออะไร พอจะเล่าแบบง่าย ๆ ได้ไหม
เออมันมีหลายเทคนิคนะ ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่ยกตัวอย่างแนวคิดหนึ่ง เช่น homomorphic encryption
โฮโม อะไรนะ
Homomorphic encryption ลองนึกภาพเรามีกล่องที่ล็อกกุญแจไว้ ข้างในมีตัวเลขอยู่ เราสามารถเอากล่องสองใบมาบวกหรือคูณกันได้ โดยไม่ต้องเปิดกล่องเลยนะ
ฮะ ทำได้ไง
ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยังอยู่ในกล่องที่ล็อกอยู่เหมือนเดิม ซึ่งข้างในคือผลบวกหรือผลคูณของเลขข้างในจริงๆ
เหมือนเวทมนต์เลย
ประมาณนั้นเลย นี่แค่ตัวอย่างหนึ่งนะ จริง ๆ มีเทคนิคอื่นอีก เช่น private set intersection หรือ garbled circuits แต่หลักๆ คือมันทำให้คำนวณข้อมูลที่เข้ารหัสได้ โดยไม่ต้องถอดรหัสออกมา
ถึงจะฟังดูซับซ้อนแต่ก็เริ่มมีคนเอาไปใช้จริงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ MPC นี่ถือเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยนะ มันเปิดประตูให้เกิดความร่วมมือในรูปแบบใหม่ๆ ที่เมื่อก่อนทำไม่ได้ เพราะติดปัญหาเรื่องความเชื่อใจหรือความเป็นส่วนตัวนี่แหละ
สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะว่าหลักการพื้นฐานของวิทยาการเข้ารหัสลับเนี่ย มันถูกเอามาประกอบร่างสร้างเป็นโปรโตคอล เป็นแอปพลิเคชันที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จริง
ใช่ เหมือนตัวต่อเลโก้เลย จากชิ้นง่ายๆ ก็สร้างอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ ทั้ง TLS Secret Sharing แล้วก็ MPC
ๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวให้โลกดิจิทัลของเรา
ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีอย่าง MPC มันพัฒนาขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น มันจะปลดล็อกความเป็นไปได้อะไรใหม่ ๆ อีกบ้าง
อืม
ปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือปัญหาความร่วมมือที่ซับซ้อนมากๆแบบไหน ที่วันนี้เราอาจจะยังนึกไม่ถึงเลยว่า เทคโนโลยีพวกนี้จะเข้ามาช่วยแก้ได้ในที่สุด